ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กระทรวงกลาโหมได้พิจารณาเห็นว่ากำลังทางอากาศมิได้เป็นกำลังเฉพาะในด้านยุทธศาสตร์ทางทหารเท่านั้น แต่มีประโยชน์อย่างกว้างขวางต่อกิจการด้านอื่นๆ จึงได้แก้ไขการเรียกชื่อจากกรมอากาศยานทหาร เป็นกรมอากาศยาน และเป็นกรมทหารอากาศในเวลาต่อมาโดยให้อยู่ในบังคับบัญชาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยตรง พร้อมทั้งได้มีการกำหนดยศทหาร และการเปลี่ยนแปลงเครื่องแบบจากสีเขียวมาเป็นสีเทาดังเช่นปัจจุบัน วันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กรมทหารอากาศได้ยกฐานะเป็นกองทัพอากาศ มีนาวาอากาศเอกพระเวชยันรังสฤษฎิ์เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศคนแรก กองทัพอากาศจึงได้ถือเอาวันที่ เก้า เมษายนของทุกปี เป็นวันกองทัพอากาศ กองทัพอากาศได้แสดงถึงความจงรักภักดี เชิดชูพระเกียรติคุณที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงมีต่อพระบรมราชชนก พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงพระราชทานแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดีขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ สนามกีฬากองทัพอากาศ ทูปะเตมี จะเห็นได้จากการจัดงานกองทัพอากาศกับศาสตร์พระราชา เป็นการรวบรวมผลงานการนำศาสตร์พระราชาไปใช้ในหน่วยงานของกองทัพอากาศ และสนับสนุนเกษตรกรเครือข่ายชุมชนจนประสบความสำเร็จ โดยนำมาจัดแสดงในงานกองทัพอากาศกับศาสตร์พระราชา ภายในงานมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆ เช่น นิทรรศการการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ร้อยเรียงเรื่องราวการน้อมนำศาสตร์พระราชาในกองทัพอากาศ